คลิปนี้นะคะเซล kapook จะพามาชมกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งรุ่นยอดนิยมใช้งานเลยนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ของเรานะคะในวันนี้มาในรุ่นย่อยก็คือตัว สองจุดห้า จี ที นะแล้วก็คันนี้เนี่ยผู้ชมคะได้เป็นรถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อนสองล้อนะคะลูกค้าเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยนะคะก็คือเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะจาก เอฟ ซี ช่องทาง YouTube นี่แหละมาขายเพราะว่าที่บ้านเนี่ยรถค่อนข้างที่จะเยอะกันแล้วนะคะผู้ชมค่ะก็เลยอยากจะปล่อยคันนี้ไปให้คนดูแลต่อนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยนะคะห้ามพลาดกันเลยเพราะว่าวันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษของเราจากปกติ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะรับส่วนลดเหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวรถนะคะผู้ชมค่ะได้เป็นรถสีน้ำเงินสวยๆกันเลยนะคะด้านหน้ามีที่ดักแมลงมาให้ด้วยนะคะเป็นของตัว Pajero Sport ตรงรุ่นชุดไฟนะคะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะผู้ชมค่ะมาพร้อมที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าให้ด้วยตัวกระจังด้านหน้านี่ก็จะเป็นดีไซน์โครเมียมสวยๆกันเลยนะคะกันชนคุณผู้ชมค่ะคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ากันด้วยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวตะแกรงแบบรังผึ้งกันเลยค่ะด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมค่ะสภาพสีสวยๆไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนไม่มีรอยอุบัติเหตุเกิดขึ้นสำหรับล้อแม็กคันนี้ค่ะก็จะได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญคันนี้คือพร้อมใช้งานมากๆเลยเพราะว่าตัวยางเนี่ยเจ้าของเดิมนะคะเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้วนะคะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะซีรีส์อยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นิ้วตัวล้อไม่มีรอยคดรอยดุ้งมาแม้แต่นิดเดียวนะคะแล้วก็มาพร้อมราวบันไดสภาพสวยๆกันอีกด้วยนะคะผู้ชมคะสำหรับสีเนี่ยอันนี้เขาจะได้เป็นสีน้ำเงินโทนเข้มนะคุณผู้ชมคะสีน้ำเงินแบบดีไซน์สปอร์ตนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะที่เป็นดีไซน์ที่จับแบบโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวไม่มีรอยเฉี่ยวชนมานะคะคุณผู้ชมคะกระจกเนี่ยก็ยังได้เป็นเดิมจากโรงงานเลยทุกบานนะคะก็คือเป็นของ Mitsubishi นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับด้านบนนะคะหลังคาไม่เคยสาสีทำสีมาพร้อมราวหลังคากันอีกด้วยนะคะแล้วก็ด้านในตัวรถคันนี้นะคะสภาพสวยๆคลีนๆกันเลยคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกมาแล้วก็ได้เป็นภายในนะคะคุณผู้ชมค่ะที่สภาพสวยๆนะคะนั่นก็คือเป็นตัวซอกสีแห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะคะมันจะเป็นสีน้ำเงินแบบประกายมุกด้วยนะคุณผู้ชมนะด้านในนะคะของตัวคอนโซลคันนี้มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะคะคอนโซลไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาวมาเลยนะคะมาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นนะคะหน้าจอแบบทัชสกรีนก็รองรับพวก ดี วี ดี ได้ ซี ดี ได้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้หมดเลยนะคะระบบแอร์ค่ะเป็นตัวปรับออโต้นะคะผู้ชมค่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวระบบเกียร์ออโต้นะคะแบบตรงนะคะใช้งานง่ายๆกันเลยมีในส่วนของตัวเบาะภายในนะคะซึ่งเป็นเบาะหนังนะคะสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งคู่หน้านี่ก็จะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานมาของเขาเลยนะคะผู้ชมค่ะ สำหรับด้านหลังนี้นะคะ สภาพภายในสวยๆ ไม่มีร่องรอยถลอกขีดข่วนใดๆ ด้านบนนี้นะคะผู้ชมค่ะก็ได้เป็นพรมหลังคานะคะ คลีนๆไม่มีร่องรอยเจิมรอยยันมาพร้อมจอกลาง มาพร้อมแอร์ราวครบทั้งสามแถวตอนเลยนะคะ ซึ่งเบาะของเขาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคันนี้ได้เป็นเบาะนะคะ ปรับแยกได้เป็นแบบ หกสิบต่อสี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับตัวที่พิงแขนตรงกลางนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะไปชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมาพร้อมสปอยเลอร์นะคะ มีไฟท้ายสภาพสวยๆเดิมๆกันด้วย แล้วก็กันชนด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็ได้เซ็นเซอร์ถอยถึงสี่ตำแหน่งกันเลยค่ะ ช่วงล่างคันนี้นะคะผู้ชมคะสภาพเดิมๆ firm ๆนะอันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะคะอยู่ครบทั้งหมดเลย ภายในนะคะของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะจะได้เป็นตัวซอกตัวสีแห้งๆนะคะ ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชมคะสภาพภายในนะคะของตัวนี้เนี่ยก็จะได้แอร์ราวทั้งสามแถวตอนนะคะ ด้านบนสภาพ clean clean สวยๆนะคะเบาะพับได้นะคะ ทั้งหมดสามแถวตอนเลย ก็เพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกเยอะ แล้วร่องรอยจากการใช้งานคันนี้ถือว่าน้อยมากๆคุณผู้ชมคือเจ้าของเดิมดูแลมาให้อย่างดีสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะนี่แม่แรงอุปกรณ์อยู่ทางด้านนี้เลย แล้วก็ด้านบนนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือปกติตรงนี้มันจะเกิดรอยได้ง่ายมากๆเลย ถ้าเราขนของไม่ระวังนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีเช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับด้านข้างฝั่งคนขับค่ะผู้ชมคะสีสวยเนียนกริบนะคะ ทั้งตัวล้อของเขาทั้งตัวราวบันไดขึ้นลงเนี่ยสภาพดีเลยนะคะ ภายในนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ เป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองแบบไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะได้เป็นแบบสามก้านนะคะ มี cruise control มีตัว paddle shift มาให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะเม็ดอาร์ครอยดอทสภาพเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยของการพ่นซอกทำสีมานะคะสำหรับภายในนะคะผู้ชมคะคันนี้เบาะสภาพดีเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางกันอีกด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้าตามมาเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะคุณผู้ชมขาก็คือเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ Common Rail ดี ไอ ดี นะแล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะนี่ก็เลขไมล์วิ่งไปอยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นี่ก็ได้เคยมีการเปลี่ยนตัวสายพาน timing กันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสิ้นปี หกสี่ นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะภายในสภาพหัวน็อตเดิมๆทุกจุดนะคะคานหน้าไม่เคยสาสีเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆอยู่ครบนะคะแล้วก็ด้านในนู้นเลยค่ะจะเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะคะแผ่นกันความร้อนใช้งานต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะผู้ชมคะสภาพดีมากๆนะที่สำคัญวันนี้นะคะมาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษนะคะจากปกติอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะคลิปนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองค่ะคลิปนี้เซอร์กระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ